สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ นี่ข้างบ้านปุ๊กเองนะคะ ไม่ใช่บ่อนะคะ ไม่ใช่บ่อ ไม่ใช่ทุ่งนา ไม่ใช่คลองนะคะ ท่วมเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ที่ปุ๊กพาไปดูตอนประมาณตีห้านะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ไฟฉายปุ๊กไม่สว่างนะคะ ต้นกระพุ่งกระเพราลอยน้ำหมดแล้วนะคะ ค่ะนี่ โอ้โห โอ้โห นะคะ คืนนี้ถ้าตกมาอีก วันนี้ตกมาอีก อยู่ในน้ำแน่เลยปุ๊ก โอ้พริก งามงาม โอ้โห น้ำท่วมอย่างนี้ โอ้ย ดูสิ หอยก็มี นี่ค่ะ หอย โอ้นี่ก็ อี ขึ้นกันเข้าขึ้นมา พูดไม่ค่อยถูกเลย นี่นะคะ เดินกันให้ยัวเยียนะคะ อืม เธอก็สวยดี เดินไปดูน้ำไป โอ้โห นี่อะไรคะเนี่ย รกยังป่า หลังบ้านนะคะ ปล่อยไปก่อน พอฉีดยา หญ้าไปเมื่อวานนี้ คงจะไม่ได้ผลอะไร เดิน ถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปเรื่อยๆนะคะ ทำใจนะคะ ท่วมหมดแล้ว ค่ะ ปุ๊กก็ตัดมาหน้าบ้านเลยนะคะ ค่ะนี่คลองนะคะ หน้าบ้าน ลอยน้ำลด อืม เยอะแล้ว จะประมาณศอกหนึ่งแล้ว เมื่อคืนนะคะ นี่เลยนะคะ ถึงนี่เลย ล้นมาถึงนี่เลย แต่ก็ไหล ไหลลงไป ลอยขึ้นมาก็ ลอยแหนเนี่ยนะคะ ลอยแหนนะคะ อือหือ ลูกน้อง ลูกน้องวันนี้เป็นไง หืม ไม่ไปไหนเหรอ ไปไหม หืม จักรแหลนทำไมหนูกิน กินหญ้าอีกแล้ว ไม่สบายเหรอ หืม หนูไม่สบายอีกแล้วเหรอ หืม หืม โบโบ โบโบครับ โบโบครับ ว่าไงครับ Google ว่าไงคะ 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 หืม หวงเหรอ หวงเหรอ เอ้า หวงเหรอ หวงเหรอ เอ้า เอ้า มีการหวง มีการหวง อ่ะดูสิดูสิจะทำไงอ่ะอืมดูสิ ดูสิ เมนะ หืม เป็นไงมัน มันเป็นไงมัน ฮะ <laughs> อ่ะอ่ะ เอ็ดเอ็ดจักรแหลนเหรอจักรแหลนไปยุ่งกับโบโบ้เหรอ ฮะ ว่าไง ว่าไง ไหนดูดิ อะไรอะไรคันอีกแล้ว หืมเอาเอานี่นี่นี่ ไปต่อว่าโบโบ้ละ ต่อว่าโบโบ้แล้วโบโบ้ หืม อ่ะ ว่าไงครับ ว่าไงครับ อืมว่าไงครับ อ้าว เมื่อกี้ต่อว่าโบโบ้กันทำไมมานอนแบบนี้แล้วล่ะ หืม ทำไมมานอนแบบนี้แล้วล่ะ Google Google ฮะ อันเนี้ย ต่อว่ากันอีกแล้วเอ็ดกันอีกแล้ว ฮะดุนะเรานี่นะ ฮะ ดุนะเราเนี่ย ฮะ มันเป็นไงมัน ฮะ โบโบมาทำอะไรหนู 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 ฮะโบโบทำอะไรหนูครับ ทำอะไรครับ หืม โบโบมันทำอะไร ทำอะไร หืม ฮะ โบบอกว่า ไม่รู้เรื่องเลย ดู Google ดู Google สิฮะ Google Google <laughs> อะไรวะภาษา ฮะ อะไร โอ้ย อะไรวะน่ารักเลย ฮะ ทำไม ไป ไปดูน้ำกันต่อปะ พาไปดูน้ำสะพานข้างนอกเลยนะคะ Google รู้มาก ไปดูน้ำข้างนอกกันดีกว่านะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ก็ลดไปเยอะเลย ค่ะ ลดไปเยอะ พาไปดูตรงสะพานดีกว่า หนึ่งตัวนำหน้านะคะ กระดิ่งมาแล้ว อืม ตัวที่สองนะคะ เกินเกินไม่ไปไม่ไปไม่ไป ค่ะ พามาดู น้ำนะคะ หน้า ถนนหน้าบ้านนะคะ นู่นนะคะ บ่อปลานะคะ บ่อเลี้ยงปลา ค่ะ นี่ก็จะเป็น คลองนะคะ เป็นคลอง ครูเกิลมา ครูเกิลมา เข้าบ้าน เข้าบ้าน อย่าไปทำอะไรเขานะ อย่าไปทำอะไรเขานะ โบโบ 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 เกินนะ เกินไม่จัดการนะ หืม ปูปุ๊ก ไป ไปลูกไป ไปเร็ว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 เสียงน้องหมา ไปลูกไป เข้าบ้าน ค่ะ ก็พามาดูน้ำนะคะ น้ำเยอะมาก ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ เข้าบ้านก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปทุ่งนานะคะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำต่อไปนะคะ บ้านปุ๊กนะคะ Google Google มาบ้าน เร็วๆ โบโบมา ไป เข้าบ้าน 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 เร็วเร็วเร็วไปเข้าบ้านเลย ไป ตอนเช้า Google นำนะคะ ตอนตีห้า เป่าๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ